ปุ๊กลุกแซบไฟลุกนุ่งบิกินี่อวดหุ่นสับหยอดถามชอบทะเลหรือชอบเรา ปุ๊กลุกฝนทิพย์แซบไฟลุกนุ่งบิกินี่อวดหุ่นสับหยอดถามใครชอบทะเลหรือชอบเรา ตั้งใจดูแลรูปร่างตัวเองให้เป๊ะอยู่ตลอดสำหรับนักแสดงสาว ปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่มีวินัยจนได้หุ่นดีสมใจ ใส่ชุดอะไรก็ดูสวยปังไปหมดทำให้ตอนนี้เจ้าตัวดูสนุกสนานกับการแต่งตัวแบบสุดๆ ล่าสุดสาวปุ๊กลุกได้โพสต์รูปอยู่ริมทะเลอวดหุ่นสับในชุดบิกินี่สีม่วงสดใสลายดอกไม้พร้อมแคปชั่นหยอดถามถึงใครว่าเธอชอบทะเลหรือชอบเราทำเอาแฟนๆรีบเข้ามากดหัวใจให้รัวๆแถมยังคอมเมนต์บอกไฟลุกด้วยอีโมจิรูปไฟกันเป็นแถว ขนาดเพื่อนสาวอย่างเกี่ยวก้อยขวัญกวิน ที่กำลังอุ้มท้องลูกคนแรก ยังอดเข้ามาร่วมแซวด้วยไม่ได้ว่าไฟลุก ขอ F ชุดต่อใส่หลังคลอดนะ ขอบคุณภาพปุ๊กลุกฝนทิพย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ